อลิซ กานต์ชญาสาวสองออร่าพุ่งคว้ามงกุฎ Miss Mimosa Queen Thailand 2022 ผ่านพ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับรอบตัดสิน Miss Mimosa Queen Thailand 2022 ค่ะ ในปีนี้มาในคอนเซปต์กตัญญูตาค่ะ เพื่อเฟ้นหาสาวงามประเภท 2 ที่มีบุคลิกภาพดีและมีจิตสาธารณะ เรียกได้ว่าเปิดตัวสาวงามในรอบตัดสินได้อย่างอลังการค่ะ โดยมีสาวงามที่ผ่านเข้ามาในรอบสุดท้ายค่ะจำนวน 16 สาวงามค่ะ โดยสาวงามแต่ละคนค่ะจะต้องมาประชันอวดหุ่นสวยเป๊ะปังพร้อมความมั่นใจค่ะในรอบชุดว่ายน้ำเรียกได้ว่าแต่ละคนค่ะสาดความสวยกันแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว ต่อด้วยชุดราตรีค่ะ ต่อด้วยชุดราตรีค่ะ ที่สวยสดงดงามตระการตาค่ะ ที่สาวงามที่ผ่านการเข้ารอบทั้ง 10 คนค่ะ จะต้องเดินอวดโฉมค่ะ โดยมี queen dance ในยุค 90 อย่างตีนาคริสติน่าอากีล่าค่ะ ที่มาร่วมโชว์ร้องเพลงในบทเพลงเวทีแห่งดาวค่ะ ซึ่งเป็นเพลงประจำกองประกวดค่ะ นอกจากนี้ต๊อกแต๊กกัญญาพัฒน์ค่ะ Miss Mimosa Queen Thailand 2020 ค่ะ ยังได้ขึ้นเวทีเพื่ออำลาตำแหน่งค่ะ และส่งมอบตำแหน่งให้กับ Miss Mimosa Queen Thailand คนต่อไป และสาวงามที่สวยชนะใจเหล่าคณะกรรมการค่ะ ได้แก่ MMQ08 อลิซ กานต์ชญากัญชนกุล ได้รับมงกุฎมุทิตาดาราลายค่ะ พร้อมเงินสดมูลค่า 200,000 บาทค่ะ และรางวัลอีกมากมาย ส่วนรองชนะเลิศอันดับ 1 ค่ะ ได้แก่ MMQ07 พริกแกงรัชนีกรอดิศรภักดี และรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ MMQ16 ค่ะด้านภูชนชยาสุนันตะค่ะ รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวงามที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้กันด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วตอนนี้คิดว่าเหมือนความฝันอยู่เลย รู้สึกว่าแบบทุกอย่างแบบ ขาวไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ค่ะ ก็ทำเต็มที่แล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ก็ ผลก็ออกมาก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ จริงๆอลิซคิดว่านะคะ คนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้ค่ะ แต่เราต้องให้โอกาสตัวเองที่จะแก้ตัวใหม่ทำใหม่ เพื่อที่จะทำตามความฝันตัวเองอีกครั้ง ให้ประสบความสำเร็จ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วอลิซคิดว่าการตอบแทนสังคมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทุกๆคนนะคะ เราควรที่จะรู้จักหน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้วสังคมก็จะมีความสุขขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างและทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้อลิซค่ะ วันนี้อลิซทำได้แล้วค่ะ
สวยจึ้งฟาดสับ ตรงประเด็นค่ะ ถูกต้องตรงเพงเลยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับลูกสาวคนใหม่ของคุณแม่ทั้ง 3 คนนะคะ ก็หวังว่าเราจะเป็น tag team นะคะทีมใหม่ปีที่ 8 ที่โดยปกติทุกๆ ปีเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณนิกกี้ก็ ทำงานจิตอาสามาเนี่ยทั้งชีวิตนะคะแล้วก็จนกระทั่งมาเป็นโครงการกองประกวด Miss Mimosa Queen ที่เราทำมาปีนี้ก็จะเป็นปีที่ 8 ก็ขอ ตั้งใจนะแล้วก็จะขอทำหน้าที่ตัวเองต่อไปแล้วจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้ นางงามทุกคนนะคะก็จะ เดือนนี้นะคะเราจะต้องไปขอบคุณทุกท่านที่เป็นผู้ที่มีพระคุณผู้สนับสนุนผู้ที่ให้ความช่วยเหลือนะให้กองประกวดมีวันนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกค่ะการที่จะจัดเวทีนางงามสาวประเภท2จิตสาธารณะการที่เราอยู่กึ่งกลางกับมนุษย์ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยการที่เราจะเดินไปขอสปอนเซอร์ก็ ไม่ง่ายค่ะก็จะขอเดินทางไปขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะคะในเดือนแรกใน schedule แรกนี้ค่ะภูมิใจแล้วก็หายเหนื่อยนะคะเพราะว่า กว่าจะเป็นวันนี้ได้เนี่ยก็ต้องฝ่าอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะฝ่าทั้ง มีคนชอบใจไม่ชอบใจ แล้วก็การที่เราตรงแล้วก็ยึดมั่นในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็ขอให้เดินต่อไปแล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปค่ะ
เต็มที่มากๆเลยค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากๆด้วยเพราะเป็นเวทีใหญ่ในครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ การเก็บตัวที่ผ่านมาก็เป็นตัวของตัวเองที่สุดถ้าทุกคนได้ดูเนาะเป็นตัวของตัวเองมากๆเลย ไม่ได้แบบไม่เฟกไม่เลยค่ะ ก็ ดีใจมากๆเลยค่ะ คุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจนะคะ ทั้งทางบ้านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่มาเชียร์ที่นี่พี่แกงทำเต็มที่แล้วค่ะขอบคุณค่ะน่าทำเพื่อสังคมต่อไปค่ะเคียงคู่กับแม่นิกกี้ตลอดไปเลยค่ะ
ก้านบูนะเจ้าก็อยากขอขอบคุณนะเจ้ากองเชียร์ทุกๆคนนะเจ้าที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวเหนือคนนี้ สัญญาว่าจะตอบแทนประโยชน์เพื่อสังคมแน่นอนเจ้า
ปีหน้ากำลังพิจารณาอยู่นะฮะจะเป็นการเก็บตัวที่จังหวัดใดเพราะว่าในทุกๆปีเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปทุกๆจังหวัดนะฮะก็ฝากติดตามแล้วกันค่ะนะคะว่า เราจะมีธีมอะไรที่เด็ดๆที่น่าสนใจแล้วก็แนวการประกวดที่แปลกใหม่นะฮะอย่างไรเพราะว่าทุกๆครั้งเนี่ยการที่ทำงานเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การทำงานจิตอาสาและให้คนหันมามองแต่งานครีเอทีฟงานที่ เรา ต้องการที่จะรังสรรค์ผลงานต่างๆที่ดีๆเนี่ยนะฮะมันก็คือความสุขค่ะความสุขที่มอบสิ่งต่างๆให้กับผู้คนให้กับประชาชนเรามีความสุขที่ได้เห็นทุกๆคนมีความสุขค่ะก็ปีนี้ก็ ทุกท่านที่ติดตามก็คงจะมองเห็นนะฮะว่าแม้ตั้งแต่ธีมงานครีเอทีฟพิเศษรันเวย์บนเฉียงนาแม้ตั้งแต่การเดินลอดอุโมงค์นะฮะ Best Swimming Suit หรืองานอื่นๆที่เราทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่แล้วก็รวมถึงการจัดตั้งแต่วันแรกที่เรามาก็คือวันแถลงข่าวจนทั้งถึงวัน final ก็เชื่อว่าทุกท่านมองเห็นความแตกต่างมองเห็นการพัฒนาแล้วก็เราเชื่อว่าการพัฒนาเป็นคุณค่าที่ดีของมนุษย์ค่ะเราจะทำต่อไปและจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ